เอาเฮ้ย ไอ้ขอทานมึงเข้ามาได้ไงเนี่ยออกไปเลยนะ ป้า ป้า
จ้ามาแล้วจ้ามีอะไรเหรอคุณ
ก็ไอเด็กขอทานเนี่ยดิมันเข้ามาได้ยังไงป้าไล่ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ เอาเฮ้ย ไอ้ขอทานมึงเข้ามาได้ไงเนี่ยออกไปเลยนะ ป้า ป้า
จ้ามาแล้วจ้ามีอะไรเหรอคุณ
ก็ไอเด็กขอทานเนี่ยดิมันเข้ามาได้ยังไงป้าไล่ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
หนูหิวเหรอ อันเนี้ยมันของเหลือเดี๋ยวป้าทำให้ใหม่นะ
อ้าว ผมบอกให้ไล่ไม่ได้ให้มาทำให้มันกิน
เด็กมันน่าสงสารออกคุณสงสัยจะไม่ได้กินอะไรมาหลายวันน่ะ
แต่ขืนถ้ามันอยู่ในร้านผมกินไม่ลงถ้างั้นผมก็ไม่กินแล้วไม่จ่ายตังค์ด้วยไปแล้ว
ผมขอโทษครับที่ทำให้ป้าเสียลูกค้า
ไม่เป็นไรหรอกไอ้ลูกค้าแรงน้ำใจคนเดียวอ่ะป้าไม่สนหรอกนี่หนูจะกินก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมเดี๋ยวป้าทำให้
แต่ผมไม่มีเงินจ่ายนะครับป้าเดี๋ยวผมกินของเหลือเองก็ได้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวป้าทำให้หนูกินฟรี
ขอบคุณครับ ป้าครับให้ผมช่วยไหมครับ
ขอบใจนะว่าแต่หนูชื่ออะไรเหรอ
ผมจำชื่อตัวเองไม่ได้หรอกครับ แต่ผมรู้ว่าผมอยู่ที่ที่หนึ่งผมถูกทำร้ายผมถูกบังคับให้ไปเป็นขอทาน ผมก็เลยหนีออกมาครับ
ตายจริงงั้นนี่หนูโดนทำร้ายจนสมองกระทบกระเทือนสิท่าแล้วป้าจะช่วยหนูยังไงดีเนี่ย
ใช่ครับ
ป้าจะพาหนูไปหาตำรวจดีไหม
อย่าเพิ่งครับป้ามันขู่ผมไว้ว่า ถ้าเกิดผมแจ้งตำรวจมันจะตัดแขนตัดขาผมครับ
ไม่ต้องกลัวมีป้าอยู่
ถ้างั้นผมขอรอจำตัวเองให้ได้ก่อนได้ไหมครับเดี๋ยวผมจะให้ป้ามาช่วย
งั้นแล้วนี่หนูจะไปอยู่ที่ไหนล่ะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับคงไปสักที่ที่พวกมันตามหาผมไม่เจอครับ
โถเอ้ยตัวแค่นี้เองทำไมต้องเจอแต่เรื่องหลายๆแบบนี้ด้วยเอาอย่างนี้อยู่กับป้านะ
จะดีเหรอครับป้า
ดีสิอยู่กับป้าไปก่อนเอาไว้ให้หนูสบายใจแล้วเราก็ไปหาตำรวจกันโอเคไหม
ขอบคุณครับป้า
ถ้างั้นป้าเรียกหนูว่าหลงนะเพราะหนูหลงมา
ชื่อหลงก็เท่ดีเหมือนกันนะครับ อืมถ้างั้นวันนี้ผมขอล้างจานด้วยนะครับ
ได้สิ แล้วนี่หนูสบายดีขึ้นแล้วยัง พร้อมที่จะไปหาตำรวจไหม
ผมก็อยากไปนะครับ แต่ผมกลัว
กลัวอะไรเหรอลูก
ผมกลัวเพราะผมยังจำตัวเองไม่ได้ ผมกลัวเขาจับผมไปอยู่ที่ที่ที่ผมไม่อยากอยู่
โธ่ลูก ถ้างั้นก็อยู่กับป้าให้สบายใจ หรือไม่งั้นก็เอาจำตัวเองได้ก็แล้วกันนะ
ครับ
ไป ไปอาบน้ำไปลูกไป
ครับ โอ๊ย
หลง
โอ๊ย
หลงเป็นไร หลงเป็นไร หลง ตายแล้ว นี่เป็นไรเนี่ยหลง
น้องเป็นเนื้องอกในสมองนะคะ คุณหมอแนะนำให้ผ่าตัดด่วนก่อนที่เนื้องอกจะลุกลามไปมากกว่านี้ แล้วน้องก็อาจจะสูญเสียความทรงจำถาวร อืม และอาจจะส่งผลต่อชีวิตด้วยนะคะ
ผ่าเลยค่ะ ทำยังไงก็ได้ ขอให้เด็กคนนี้รอดก็พอค่ะ
แต่ว่าการผ่าตัดอะค่ะ มันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายพอสมควร อาจจะเป็นหลักแสน คุณป้าไหวไหมคะ
หลักแสนเลยเหรอคะ เออ ผ่าเลยค่ะ
คุณป้าแน่ใจนะคะ
แน่ใจค่ะ พอดีป้ามีร้านก๋วยเตี๋ยวที่เป็นของตัวเองอยู่นะคะ ถ้ายังไงเดี๋ยวป้าประกาศขายก็น่าจะได้ค่าผ่าตัดพอดี ทำยังไงก็ได้ ขอให้เด็กคนนี้รอดก็พอค่ะ
ได้ค่ะ
อยู่ทำไมละหลง
เป็นเพราะผมแท้ๆที่ทำให้ป้าต้องขายร้าน และมาเดินขายก๋วยเตี๋ยวแบบนี้
ป้าบอกแล้วไงว่าไม่ต้องพูดเรื่องนี้ ถ้าหนูรู้สึกผิดจริงๆอ่ะ หนูมา มาช่วยป้าขายก๋วยเตี๋ยว อ่ะถือไป
ครับ
ก๋วยเตี๋ยวจ้า ก๋วยเตี๋ยวจ้า
โอ้ย
โอ้ย
ขอโทษครับป้า
โทษครับ ป้านี่ลูกผมนี่
ฮะ
ต้นกล้า ต้นกล้าจริงด้วย ต้นกล้าลูกพ่อ
ผมเป็นลูกคุณจริงๆหรอครับ
หมายความว่ายังไงลูก นี่ลูกจำพ่อไม่ได้เหรอลูก
เจ้าหลงอ่ะ มันความจำเสื่อม ฉันน่ะยังคิดว่าเจ้าหลงมันไม่มีพ่อไม่มีแม่ซะอีก
เรื่องมันยาวนะครับป้า เมื่อสองปีก่อน ลูกของผมอะโดนแก๊งลักเด็กอะลักพาตัวไป ผมพยายามตามมาตลอดตั้งสองปี แต่ก็ตามหาไม่เจอ มาเจออีกทีหนึ่งก็เห็นว่าพวกมันทำร้ายลูกผมจนความจำเสื่อมอะครับ
ที่ลูกคุณความจำเสื่อมอ่ะ เขาเป็นเนื้องอกในสมองด้วย เพิ่งจะผ่าตัดไปเมื่อเดือนที่แล้วนี่เอง
อะไรนะครับ โทลูก ที่ผ่านมาลูกคงลำบากมากเลยใช่ไหมลูก พ่อขอโทษที่พ่อตามหาลูกไม่เจอ ที่พ่อปล่อยลูกลำบากตั้งสองปีพ่อขอโทษลูก
พ่อ
ต้นกล้า นี่ลูกจำพ่อได้แล้วใช่ไหม ไม่ต้องห่วงนะ พ่อจะพาลูกไปรักษาเองและแล้วเดี๋ยวลูกก็จะกลับมาจำพ่อได้เอง ไปกับพ่อนะลูก
เดี๋ยวก่อนครับ ก่อนจะกลับ ผมอยากตอบแทนป้าเขาครับ
ไม่เป็นไรหรอกหลง ป้าช่วยเพราะป้าเต็มใจ ป้าเห็นหนูเจอกับพ่อป้าก็ดีใจแล้ว
ให้เราสองคนได้ตอบแทนป้าบ้างเถอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเงินทองพวกผมให้ป้าได้ทุกอย่างเลยนะครับ
เงินทองน่ะมันไม่สำคัญหรอกคุณ
ถ้างั้นป้าไปกับผมไหมครับ จะได้ไม่ต้องมาลำบากเร่ขายก๋วยเตี๋ยวแบบนี้
ไม่เอาหรอก ป้าเป็นแม่ค้า ป้าไม่ไปหรอก ป้าอยากอยู่ขายของของป้าแบบนี้แหละ
อ๋อ ผมนึกออกแล้วว่าจะตอบแทนป้ายังไงดี
ก๋วยเตี๋ยวมาแล้วจ้า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะ ที่ซื้อร้านคืนให้ป้า
ก็ลูกผมบอกว่าร้านนี้คือทุกสิ่งทุกอย่างของป้าและอีกอย่างป้าก็เป็นคนดีที่ช่วยลูกผมเอาไว้ครับ ก็สมควรแล้วครับที่ป้าควรจะได้รับสิ่งดีๆตอบแทนบ้างนะครับ
ถ้าเจ้าหลงไปแล้วป้าคงจะเหงาแย่เลย
ไม่ต้องห่วงผมหรอกครับ เดี๋ยวผมจะพาพ่อผมมาร้านป้าบ่อยๆนะครับ
จ้า
มากินก๋วยเตี๋ยว มาเลย